นี่นะครับท่อ ซี สี่สาม ไทเทเนียมนะครับ ที่จะมาติดกับรถรุ่นนี้ครับ ซี สี่สิบสาม นะครับผม ก็จะเป็นท่อไทเทเนียมนะครับ ทั้งเส้นเลยนะครับ ตั้งแต่ดาวไปมาถึงหม้อพักนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ น้ำหนักเบาครับ ทุกชิ้นน้ำหนักเบา วัสดุไทเทเนียมคลายความร้อนเร็วฮะ ดูสิฮะ ผมยกมือเดียวสบายๆ เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็นดาวไปนะครับ ของ สี่สี่สาม จะมีดาวไปอยู่สองตัวนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็มีสลัก serial number ไว้นะครับ นี่ฮะ เป็นชุดที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในประเทศไทย เป็นชุดที่ หนึ่งร้อย ของโลกนะครับผม
ว้าว
นี่ฮะ ดูงานเชื่อมนะครับ งานเชื่อมเนียบมากๆนะครับผม ไม่ไก่กาละเล่แน่นอนฮะ น้ำหนักเบา เดี๋ยวรอดูตอนที่ติดตั้งเสร็จอีกทีนะครับผม
นะครับ หลังจากติดท่อ ซี สี่สิบสาม titanium ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าอัตราเร่งจะขนาดไหนฮะ แล้วก็เสียงในห้องโดยสารจะเป็นประมาณไหนนะครับ ชมครับ โอ้โห แรงครับแรง โอ้โห ดึงอ่ะ โอ้โห โอเคนึกว่าฟาสสิบ <laughs> แบ็คไฟชัดเจนนะ โอเค หน้าสั่น แรงไม่แรงดูจากกล้องนะครับผมสั่นเลยเต็มที่ ดูนะครับ ขนาดกล้องมีการสั่นนะครับผม ยังสะเทือนขนาดนี้ นั่งจริงจะสะเทือนขนาดไหนฮะ